เรามักจะคิดถึง Feature ก่อน แต่สุดท้ายเราลืมถามไปว่าเราต้องการวัดอะไรในใน feature นั้นๆ
อ่า
หรือ journey นั้นๆ
ใช่
ซึ่งส่งผลให้ตอนสุดท้ายตอนที่เราอยากจะวัดจริงๆเนี่ยเราวัดไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ mark point มันไว้
อา
เราไม่รู้จะเอา Data ไหนมา cross กันเพื่อให้มันเกิดสิ่งที่เราอยากจะวัดผลได้
ครับ
ซึ่งเนี่ยอันนี้มันเป็นจุดพอดีเลยนะ ที่เราจะพูดถึงว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะ ที่เราจะทำทำให้ Data เนี่ยมันขึ้นมาเป็น priority แรกๆ ก็คือ เราเราควรจะต้องถามคำถามว่าพี่ feature ที่พี่คิดมาเนี่ยอาจจะมี แปด journey แต่ละ journey อ่ะพี่ต้องการรู้อะไรเกี่ยวกับมันบ้าง
ใช่
ของพวกนี้ไม่เคยอยู่ใน conversation ของของการการทำงานในฐานะ software delivery เลย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าตรงนี้ไม่ถูก address ตั้งแต่แรกเนี่ย มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากที่เราจะ bring up งานของ data engineer ขึ้นมาตั้งแต่ต้น อันนี้นี่คือคือ
ใช่
มุมมองที่ผม
ผมว่ามันเป็นมุมมองที่ควรจะเป็น
นะใช่ต้องถามก่อนนะว่าเราอยากรู้อะไร
<chuckles> ตั้งแต่แรกครับใช่ อา
ใช่แล้วบางทีแบบ เราลืมถามไปเราเราคิดแต่ว่าเราจะทำอะไร แล้วเราวัดไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ย แล้วข้างหน้าจะทำอะไรต่อนะไม่ไม่มีแบบอะไรนะ ตัวที่มันจะแบบ proof ว่าไอ้ที่ทำมันมัน work หรือไม่ work
อาใช่
โอเค
แล้วก็ use use case ปก จริงๆ ไม่เชิง use case ปัญหาที่เจอทั่วทั่วไปก็คือแบบ release feature ไปแล้วมีผู้บริหารถามถึง Data ใช่ไหมพี่
ใช่
ว่าเอ๊ะวัดผลยังไงมาถามทีหลังไง
อ่า ใช่
พอมาถามทีหลังปุ๊บเราก็จะบอกไปว่าอ้าวไม่ได้คิดมาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ใช่ metric ตัวนี้ไม่มี
อ่าไม่มี
ลืมลืมลืม save พี่ลืม save
<laughs> ลืม save เราจะบอกเขาว่าพี่ขอเวลาสามเดือน refactor
โอเค ใช่ ใช่ขอเพิ่มอันนี้เข้าไปนิดนึงเนี่ยอ่าก็ต้องทำ regression กันใหม่
อ่าใช่
โอ้โหวุ่นวายมาก